ของมือสอง
นี่แก
ตรงนี้ชอบอันนี้ไหม
ทองเหลืองนั่นประเทศไทย
ของมือสองเหรอ
อ๋อ
เดินถึงได้
เห็นไหม ทองเหลืองข้างบน
อ๋อ
ของเก่านะ
มันไม่เข้ากับบ้านเราเราจะทำตัวสมถะสมถะ
บ้านโบราณเราใช้น้องหาซื้อไม่ได้หรอกนั่นน่ะ
รู้
เห็นไหมสะไอ้ครกทำยาน่ะเอาไว้ทำยา
เราจะไม่เป็นคนสะสม แค่ดูแต่ว่าอยากได้พวกเนี้ย ซื้อได้ไหมเนี่ย
ใช่เลย
น่ากลัวเหรอ
ไม่ แค่ไม่ชอบ
น่ากลัวไหม
เก่ามากๆ Är det till parfym?
Nej, det är en cigarettändare.
Tändare?
Ja, light, light ut på cigarett.
ไฟแช็ก
อืม
อ่า
แม่อันนี้นะยานบ่
อย่าง
มันเป็นของของใหม่หรือของเก่า
Här
เอ้ยของทุกมือนี้เบิ่งยากกรอบ
กรอบเนาะ
เท่าไหร่
ใครจะเอาของใหม่เก่ามาคะยี่สิบห้าเอง
ของถ้าของเก่ามันขายบ่ได้
ของเก่ามันต้องแพงกว่านี้
ทุกมือมันเป็นกรอบ
ไฟแช็กโบราณ
อยากได้กรอบก็เฉย
หาเบิ่งพระอยู่แต่บ่เห็นบ่มีพระเก่าๆ
ๆน้องอยากแค่อยากได้กรอบมันเฉย
พี่ไปทำไม้ใหม่ให้สวย
ๆก็สวยดี